ดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้วก็ Hello everyone ทุกคน วันนี้นะครับเราก็จะมาดูนี่นั่นเอง ที่เพื่อน my friend ส่งมาให้นะ เราต้องมาดูกัน อาหารต่างประเทศนี่จะอร่อยแค่ไหน อยากรู้มาก เพื่อให้ความชัดเจนของภาพนะครับ ก็เราจะปิดม่านเนาะ ประมาณนี้ ปิดอีกด้านหนึ่งก็จะประมาณนี้ไหม ก็มันมืดเกินไป แป๊บหนึ่งนะ มันมืด พอได้ไหม ก็ต้องปิดฝั่งนี้ ปิดฝั่งนี้ ปิดนี่เลยก็ได้วะ ดูมืดๆ พอได้ไหม ในเมื่อไม่ได้ ปิดให้หมด <coughs> แค่นี้ครับ เราก็จะได้ดูอย่างสว่างเนาะ เดี๋ยวก็ขอเคลียร์แป๊บหนึ่ง กว้างได้แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ จะปิดมากไปเดี๋ยวเขาสงสัย มา Let's go ขอมาดูเฉยๆนะ ลิงก์คลิป อ๋อ คอมถ่ายไม่ได้นะครับ เพราะว่าคอมมันกระตุก มันไม่แรงเนาะ โทรศัพท์ในแอปมันก็ถ่ายไม่ได้ เดี๋ยวมันหลุดบ่อย ต้องรอของใหม่มาเท่านั้นนะ ต้องถ่ายอย่างนี้ โห ชีวิต คอมพิวเตอร์มิโลนะ แครอทหนึ่ง เอ๊ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แครอทหนึ่ง มันฝรั่งใช่ไหม ไม่น่าจะใช่มั้ง น่าจะใช่แหละ พริก ไอพริกก้อนแดงๆใหญ่ๆอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำตาลมั้ง กับพริกไทยหรือเปล่า อันนี้คืออะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก อันนี้เป็นนมมะพร้าวนะ Coconut milk มองเหมือนกะละมังเลยเนี่ย กะละมังหรือถ้วย อันนี้น่าจะเป็นผงอะไรสักอย่าง อันนี้น้ำนะ น้ำหนึ่งแก้วนะครับ กับน้ำมันนั่นเอง น้ำมันอะไรไม่รู้ แต่อาจจะต้องใช้น้ำมันปกติเนาะ อาจจะเอาแนวนอน แนวนอนอย่างนี้นะ ไม่มีขาตั้งกล้องด้วย โอ้ มีขาตั้งกล้องนี่สบายเลยนะเนี่ย ไม่ต้องมานั่งถ่ายอย่างเงี้ย ลำบากเฉยเลย อันนี้เสียบสายแฮมอยู่นะ ไม่รู้เรียกถูกเปล่า เรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ภาพชัดเปล่า เดี๋ยว ชัดแล้ว อะไรอะ
เจนเราต้องกล้า
เอ้ย ไม่หิวเท่าไหร่ ตัดไปตอนท้ายแล้วกัน ถ่ายนานเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป